ฟรี
ฟรี ฟรี ฟรีอย่างวะ
ก็สปก.เขามีบริการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรฟรีทุกขั้นตอน
อ๋อ
แค่โทร 1764
1764 สปก.สวัสดีค่ะ ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จัดที่ดิน สร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร
รอบหน้าพวกเรามาปลูกข้าวพันธุ์พื้นนุ่มกันดีกว่า
มันจะนุ่มเหมือนผิวน้องไหมพี่
ทะลึ่ง
ข้าวพื้นนุ่มคือข้าวเจ้าที่มีปริมาณอะมิโลสไม่เกิน20%หุงแล้วจะนุ่ม เหนียว ที่สำคัญยังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดอีกด้วยนะ
ดีขนาดนั้นเชียว
เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ชลประทานภาคกลางบ้านเรา มีทั้งพันธุ์พิษณุโลก 80 กข 21 กข 79
จะหาพันธุ์ข้าวจากที่ไหนอะพี่
นี่เลย กรมการข้าว
กลับมาช่วงสุดท้ายกับรายการ Farm Planet ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ทั่วทั้งโลกนะครับมีการปรับตัวให้ตื่นตัวในเรื่องของการทำการเกษตร รวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านนะครับ ต้องมีการปรับตัวรู้ทันเหตุการณ์ รู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เรื่องของการทำการเกษตร ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยครับ
ที่นี่คือป่ากาแฟ 1,200 ไร่ ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทย ชาวบ้านตำบลถ้ำสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เข้ามาบุกเบิกและปลูกกาแฟกันตั้งแต่ปี 2510
ยุคนั้นยุคบุกเบิกนะครับ แล้วก็ทำมาหากินกันมาเรื่อย โดยการปลูกกาแฟเนี่ย แล้วปี 2535 ก็ทางสปก.ชุมพรก็มาทำการจัดสรรให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็เริ่มทำมาหากินในพื้นที่ของเขตปฏิรูปตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ พื้นที่ตำบลถ้ำสิงห์เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสม ต่อการปลูกกาแฟโรบัสต้า ครั้งที่เราบุกเบิกขึ้นมานะแล้วก็นำกาแฟมาปลูกก่อน ปลูกแบบทดลองสมัยนู้นนะครับ ก็คือถอนต้นกล้าแล้วก็มาปลูกกันผลปรากฏว่าพื้นที่นี้มันให้ความงอกงามดีนะครับ พองอกงามดีก็ชาวบ้านสมัยนั้นก็ บอกต่อกันไป ก็เลยเป็นที่มาของการปลูกกาแฟนะครับของในพื้นที่ตำบลน้ำสิงห์ด้วยของสายพันธุ์โรบัสต้า
กาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าชอบอยู่ในแดดรำไร ซึ่งเกษตรกรที่นี่ก็ทำให้ไร่กาแฟกลายเป็นป่า ด้วยการปลูกพืชยืนต้น และผลไม้นานาชนิด เพื่อเป็นร่มเงาให้กับต้นกาแฟ ที่สำคัญ นอกจากจะมีรายได้จากกาแฟแล้ว ยังมีรายได้เพิ่มเติมจากการขายผลไม้อีกด้วย
กาแฟโรบัสต้า จะเป็นพืชที่ชอบร่มลำไร จะปลูกเดียวๆไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าอากาศร้อนเนี่ย มันจะทำให้ใบเหี่ยว แล้วก็ไม่ค่อยจะต้านทานนะครับ ธรรมชาติของเขาเนี่ยจะต้อง ปลูกใต้ร่มเงา งั้นพื้นที่ของเราเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมต่อการปลูกไม้ผล เกษตรกรก็เลยเอาทุเรียน นะครับ ก้านยาวหมอนทอง มาปลูกร่วมกับ กาแฟ แล้วก็แซมด้วยจากที่ผมบอกก็คือกล้วยหอมทองแล้วก็หมาก
การปลูกพืชยืนต้นและผลไม้นานาชนิดยังช่วยลดปัญหาของโรคและแมลงรบกวนต้นกาแฟ เป็นการช่วยลดต้นทุนการใช้ยากำจัดศัตรูพืชอีกทางหนึ่งด้วย
ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่น้องเกษตรกรปลูกพืชหลายๆอย่าง นะครับไม่ปลูกพืชเชิงเดียวเนี่ย ทั้งแมลงและทั้งโรคเนี่ย มันก็จะถูกพืชอีกหนึ่งชนิด เป็นตัวแบ่งเบาภาระ พอแบ่งเบาภาระได้เนี่ยทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยลดการใช้สารเคมี พอลดการใช้สารเคมีได้หมายถึงว่าลดต้นทุน นะครับ ลดต้นทุนของตัวเอง พอลดต้นทุนเนี่ยมันก็เพิ่มรายได้ นะครับอันนี้คือลักษณะที่ เราพยายามที่จะสอนให้พี่น้องเกษตรกรของ ตำบลน้ำสิงห์เนี่ย ใช้วิธีปลูกกาแฟแซมในสวนผลไม้ครับ
ในยุคปัจจุบันการที่เกษตรกรจะเข้มแข็งและประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องมีการรวมกลุ่มเพื่อลดความเสี่ยงของการผิดพลาด เกษตรกรที่นี่ก็เช่นเดียวกัน มีการรวมกลุ่มการเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์โดยการนำของพี่นิคม และที่สำคัญ วิสาหกิจกลุ่มนี้ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบริหารการจัดการปลูกพืช และพึ่งพาตนเองภายใต้ระบบกลุ่ม และหน่วยงานของรัฐ คือสปก.
เราก็จะ รวมกันให้เป็นวิสาหกิจ นะครับภายใต้ของการแปรรูป รวมกลุ่มเพื่อการแปรรูปนะครับไม่ได้รวมกลุ่มเพื่อที่จะเอาผลผลิตไปขายให้กับพ่อค้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กาแฟถ้ำสิงห์นะครับที่ อยู่ภายใต้ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์นั้นเวลากลุ่มรับซื้อเนี่ยกลุ่มก็จะมีหน้าที่ในการบริหารจัดการเมล็ดเองทั้งหมดแทนพี่น้องเกษตรกรเราก็จะนำมาสู่ขบวนการแปรรูปก็คือการคั่ว นะครับ การคั่วของเราเนี่ยเราก็จะทำเป็นกาแฟคั่วบดก็จะเป็นตัว บ่งชี้ตัวนำเสนอการ ผลิตกาแฟโรบัสต้าที่ดีเนี่ยให้กับกลุ่มผู้บริโภคกาแฟ เราก็จะมีแผนในการขยาย กำลังการผลิตนะครับ เนื่องจากว่าในแต่ละปีเนี่ย วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์เราเนี่ย นะครับ ภายใต้การดูแลของสปก.นะถ้าเราไม่มีการวางแผนล่วงหน้าเนี่ย ก็คาดว่าอีกสัก 30 ปีข้างหน้าเนี่ยสินค้าก็จะล้นตลาด จึงมีแผนที่จะทำกาแฟ instant นะครับหรือ spray dry เนี่ย นะเพื่อสร้างความเข้มแข็งในเรื่องของการตลาดให้กับตัวแต่ละกลุ่มได้นะ
แล้ววันนี้รายการ Farm Planet ของเราหมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Farm Planet ได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ทาง Nation TV ช่อง 22 แห่งนี้นะครับ วันนี้เบิร์ดและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย